สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง เบิ่งแล้วรวยchannel ค่ะ พี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแบนในช่วงเที่ยงของมื้อวันที่ 28 เดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช 2566 กับการตามหาตัวเลขแนวทาง ดีๆ เด็ดๆ ดัง ๆ นะคะมื้อนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมาติดตาม รับชมรับฟังตัวเลขแนวทางค่ะ จากคุณพ่อน้องอ๋อมแอ๋มนะคะพ่อแม่พี่น้องคะงวดที่ผ่านมานะคะ ในโค้งสุดท้ายเสาร์มื้อวันที่ 16 นะคะ คุณพ่อเล่าไปซื้อตัวเลข530 503 เนื่องจากว่าคืนมื้อวันที่ 15 นะคะ คุณพ่อเราฝันเห็นเด็กน้อยน้องอ๋อมแอ๋มแล้วก็เพื่อน 3 คนได้มาหานะคะแต่ว่าบ่ได้เว้ากันพอเห็นกันปุ๊บเด็กน้อย3ตนนั้นก็หันหลังกลับบัดนี้คุณพ่อของน้องอ๋อมแอ๋มเลี้ยวกลับไปเบิ่งอีกเทื่อนึงหัวของเด็กน้อย3ตัวนั้นบ่มีเลยนะคะ คุณพ่อเราก็เลยมาซื้อ503 530นะคะพ่อแม่พี่น้องคะมื้อนี้นะคะ แนวทางของน้องอ๋อมแอ๋มนะคะ จากคุณพ่อของน้องอ๋อมแอ๋มได้มาแล้วนะคะสิเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตาม รับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีจ้าลูก
ค่ะ วันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะคุณแม่ค่ะมาติดตามแนวทาง วันนี้มีคุณแม่มีของใครมาฝากคะ
ของน้องอ๋อมแอ๋มลูก
โอ้โห เมื่อกี้หนูอ่านคอมเมนต์นะ มี FC ท่านหนึ่งบอกว่าตามน้องอ๋อมแอ๋มให้หน่อย วันนี้ก็ได้มาเลย
ก็มันวันพระไงที่เขาได้เมื่อวานวันพระน่ะ
ดัง อ๋อค่ะ
แม่ก็เพิ่งเห็นเขาแม่ก็เลยถามเลย
จ้ะ
แม่รอให้โอกาสผ่านไป
ค่ะคุณแม่
เขามาซื้อของร้านค้าไง
ค่ะ
แม่ก็เรียกเขามานั่งคุยเขาก็เลยเล่าให้ฟัง
ค่ะ
ของพ่อน้องแอมเขาก็บอกว่าน้องให้มาน่ะก็ถูกมั่งไม่ถูกมั่ง
จ้ะ
แต่บางทีเขาก็ไปซื้อลอตเตอรี่ก็ถูกอยู่ไอ้ตัวหน้าอะไรเงี้ยบางทีมันเข้าเงี้ย
ค่ะ
แต่เขาก็ไม่ได้เล่าเราฟังหรอกมันพอได้บ้างไม่ได้บ้าง ทีนี้งวดที่ผ่านมาน่ะเขาฝันเห็นลูกเขามา
อืม จ้ะ
แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรหรอกลูกเขาเดินกลับไปไม่เห็นหัวสักคนเลยสามคนน่ะ
สามคนไม่เห็นหัวเลย
หัวไม่มี
จ้ะ
ไม่มีหัว เขาก็เอ๊ะมันยังไงกันเนาะว่างั้นทำไมเป็นอย่างนั้น ทีนี้เขาก็เลยมาตีเลขว่าหัวห้าหัวหก
ค่ะ จ้ะ
เขาก็ตี530 630
จ้ะ
เขาก็ไปซื้อถูกตัวละพัน
อืม
แล้วก็เขาไม่ได้ซื้ออะไรมากก็ซื้อเลขตัวที่ลูกเขาบอกซื้อลอตเตอรี่ด้วย
จ้ะ
ไอ้ลอตเตอรี่เขาก็ได้อยู่ไอ้530แต่ตัวหน้ามันไม่ใช่
ค่ะ
รางวัลที่หนึ่งไม่ได้แต่เขาก็ซื้อใต้ดินด้วยลอตเตอรี่ด้วยเขาบอก
จ้ะ อืมจ้ะคุณแม่
นั่นแหละเขาก็เลยถูก
ค่ะ
ถึงวันนี้ลูกก็ได้มา
จ้ะ
น้องอ๋อมแอ๋มก็ได้มา325
325ค่ะของน้องอ๋อมแอ๋ม
35
35ค่ะ
น้องตัวโต
ค่ะ
391
391ค่ะ
26
26ค่ะ
จ้ะของน้องตัวเล็ก
ค่ะ
331
331ค่ะ
42
42ค่ะ
จ้ะมีแค่นี้แหละ
อืมจ้ะ
แต่แม่ก็ลองเอาดูลองไว้แล้วถ้าเกิดเขาฝันยังไงหรืออะไรใหม่ก็แม่ก็จะบอกเขาให้บอกด้วยแม่ก็จะโทรไปบอกแอปอีกทีนึง
จ้ะ ได้ค่ะคุณแม่
ถ้าเขาฝันหรือยังไงก็ค่อยว่ากันใหม่
ค่ะ
เขาก็บอกว่าจะเอาไปซื้อลอตเตอรี่นี่แหละเขาบอกว่าลอตเตอรี่มันถูก พูดเหมือนกับเพื่อนแม่เลยลอตเตอรี่มันถูกง่ายกว่า
อืม
แต่แม่ก็ไม่ได้เอาไปบอกมันหรอกคนละเรื่องกัน
จ้ะคุณแม่
ตัวมันไม่เชื่อถือ
ค่ะ เขาได้เล่าเรื่องราวไหมแม่ว่าน้องๆมาว่ายังไงบ้างอะไรอย่างนี้นะคะแม่
อ๋อเขาก็บอกอยู่ ว่าน้องอ่ะไปที่ไหนไม่รู้ ไปขอหวยเขาเขาเลยเขียนให้
อ๋อค่ะ
ไอ้สองสามตัวแล้วก็ถามว่าเอาสองตัวไหมเหมือนผีคนใหญ่น่ะลูก
จ้ะ
นั่นแหละน้องเขาบอกเอาก็ดีเหมือนกันเขาก็เลยให้สองตัวมาด้วยไง
อ๋อค่ะ
นั่นแหละน้องเขาก็เลยเอา เขาก็เลย ได้มาเขาก็เลยมาบอกพ่อเขา
ค่ะ
เพราะพ่อเขาบอกให้เอาอยู่แล้ว
ค่ะ
ทีนี้แม่ก็เลยเจอเขาแม่ก็เลย ลองถามดูแต่เขามีเขาเห็นเขาถูก
อืม ค่ะ
ก็เลยถาม ก็เลยพูดกับเอสว่า เอาให้เอสดีกว่า ก็ไม่ถามเลย
ค่ะ
ภาคบังคับเหมือนเพื่อนแม่บอก
โอ FC แต่ว่า
เอสจะเอาไม่เอากันใช่เอสเถอะแม่เล่าแล้ว
FC ก็ติดตามอยู่นะแม่ไม่ใช่ว่าเพื่อนไม่ได้ติดตามนะมีคอมเมนต์เข้ามาอยู่ว่าติดตามน้องอ๋อมแอ๋มให้หน่อยว่าอย่างนี้นะแม่ ค่ะ ก็แนะนำให้เพื่อนไปซื้อลอตเตอรี่เนาะแม่
แม่ก็ แม่ไม่รู้ดอกแต่ว่าแม่เห็นเขาถูกอยู่ก็เผื่อมันจะฟุก
จ้ะ ค่ะคุณแม่
เผื่อมันจะฟุกแม่ก็เลยให้ เอสจะเอาไม่เอาก็เรื่องของเอสแหละแต่ว่าแม่
ค่ะ หนูเอาอยู่
คิดว่า
จ้ะ
เอาไว้นั่นแหละ
เอา คุณแม่ตอนที่น้องสามน้องมาเนี่ยที่น้องไม่มีหัวนี่คือเช้าหวยออกเลยใช่ไหมคะแม่
กลางคืนลูก
กลางคืนแล้วก็มาเป็นเช้า
กลางคืนที่
ตอนเช้าหวยออกใช่ไหมแม่
ใช่ตอนเช้าเป็นหวยออก พ่อเขาว่ากลางคืนฝันว่าแกเห็นลูกแกมา
อ๋อ ค่ะ จ้า
ทีนี้ก็ไม่ที่แรกว่าไม่เห็นหรอกฝันว่าได้ยินเสียงหมาหอนหมาเห่าอ่ะ
ค่ะ
แกก็ตื่นมาแกก็มาดูหน้าบ้านก็เห็นลูกแกมาสามคน แล้วก็เดินกลับไปเฉยเรียกก็ไม่ยินเรียกก็ไม่พูด แต่ไม่มีหัวสักคนเลยสามคนน่ะหัวไม่มีเลย
ค่ะ อันนี้คือในฝันนะแม่
ทีนี้ ใช่ในฝันว่าไม่มีหัว
อืม จ้า
ไม่มีหัวแต่ แกก็เลยไม่รู้จะว่ายังไงแกก็เลยตีว่า หัวห้าหัวหกว่างั้น
จ้า
แล้วก็สามคนก็สามแล้วก็มีแต่ คนตายแล้วเนาะตายมันก็เป็นศูนย์มีแต่ผีน่ะมันไม่ใช่มีไม่ได้เป็นคนสักคนในสามคนน่ะ
อืม จ้า
นั่นแหละเขาก็เลยตี530 630แค่นั้นแหละเขาก็ไปซื้อไอ้
อืม
ใต้ดินตัวละพัน
จ้า
แล้วก็ไปซื้อไอ้ ลอตเตอรี่ก็ได้530แต่ว่าตัวหน้ามันไม่ใช่
ค่ะ
ตัวหน้ามันไม่ใช่แล้วก็ถูกไอ้สามตัวหน้าอยู่สองใบ ของเลขที่น้องบอกอ่ะ
โอ้ จ้า
ที่น้องบอกเป็นน้องตัวโตตัวเล็กอะไรพวกเนี้ยบอกนั่นแหละ
จ้า
จะแค่นั้นแหละแกบอกแกไม่ได้ถูกอะไรมากมาย
อืม จ้า
แกเล่าแค่นั้น
ค่ะคุณแม่ ก็จะติดตามเนาะแม่เผื่อว่าเช้าหวยออกเพิ่นมีข่าวคราวอะไรคืบหน้า
ใช่นั่นแหละ
จ้ะ
แม่ก็เลยว่าลองไว้
จ้ะคุณแม่
ก็เห็นเขาถูกดีเราไม่ติดตามเขาก็ถูกแต่แม่ก็ฟังข่าวเขาอยู่นะ
จ้ะ
แต่แม่บางทีไม่ได้ไปกับข้าไปแต่คุณนายนี่แหละ
ค่ะคุณแม่
นั่นแหละไปกับคุณนายก็เลขเยอะแล้ว
ค่ะ จ้ะคุณแม่เอา
จ้ะ
คลิปนี้
ของน้องแอม
ของน้องแอมนะหนูลืมอีกแล้วเห็นไหมจะทวนตัวเลขของน้องแอมนะคะมี
จ้ะ
325แล้วก็35ค่ะ น้องตัวโตนี้391กับ26นะคะ
จ้ะ จ้ะ
น้องตัวเล็ก331กับ42นะคะ
จ้ะ
โอเคค่ะคุณแม่ตรงกันเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
จ้าคุณแม่คะ
แล้วมีอีกคลิปหนึ่งทีเนี้ย
ได้ค่ะ
ไอแอปไม่เอาก็ต้องเอาแหละในเมื่อเพื่อนแม่มันบอกมาให้แล้ว
เอา ค่ะ
<laughs> มีอีกคลิปหนึ่ง
จ้าได้ค่ะคุณแม่คะ เอาของน้องแมววันนี้มีแค่นี้เนาะแม่เนาะ
จ้ามีแค่นี้แหละลูก
จ้าจ้า ค่ะขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะที่ติดตามตัวเลขให้นะคะ
จ้าจ้า
จ้าขอให้คุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะร่ำร่ำรวยๆนะคะเดินทางไปไหนไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยทั้งสองท่านนะคะคุณแม่
จ้า
จ้าขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีนะคะ
สวัสดีโชคดีลูก
จ้า สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะแนวทางตัวเลขจากน้องอ๋อมแอ๋มนะคะแล้วกับเพื่อนๆเนาะค่ะ งวดที่แล้วเนี่ยคุณพ่อของน้องก็ได้อยู่นะคะเล่ามาฝัน เศร้าหวยออกอีกเทื่อนึงนะคะฝันเห็น น้องๆสามตนนี้นะคะมาหาแต่ว่าบ่ได้บอกกันมาหากันเห็นกันแล้วก็ย่างหันหลังกลับคืนเลยนะคะสามน้องนี้นะคะก็ย่างหันหลังกลับคืน ผลปรากฏว่า หัวทั้งสามคนเนี่ยบ่มีนะคะ คุณพ่อของน้องก็เลยตีเป็นตัวเลข 530 503 นะคะ ในเช้าหวยออกนะคะ บัดนี้คุณพ่อก็บ่ได้โทรมาบอกเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ งวดนี้นะคะ ตัวเลขของน้องก็ได้มาแล้วนะคะ แต่ว่าคุณแม่บอกว่าเช้าหวยออกสิติดตามให้อีกเทื่อนึง หาเทื่อมีตัวเลขเม็ดเดียวเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องคะ มื้อนี้นะคะ ตัวเลขของน้องอ๋อมแอ๋มนะคะ น้องอ๋อมแอ๋มได้มา 325 แล้วก็ 35 นะคะ ตัวเลขของน้องตัวโตค่ะ 391 26 นะคะ น้องตัวเล็ก 331 แล้วก็ 42 เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อ อย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดทุกตัวค่ะ นำมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนเป็นแนวทาง หยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ ขอขอบคุณขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ขอให้พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนโชคโชคหมานหมานร่ำร่ำรวยๆเฮงๆปังๆค่ะ ขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปนำกันสุขุสุขคนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะ จากคุณพ่อน้องอ๋อมแอ๋มนะคะ ขอบบุญขอบคุณคุณแม่โคราชค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรก ถ้าบ่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้องคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆ จากทางช่องเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ